สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เรื่องการมองเห็นสิ่งต่างๆ ผ่านวัตถุที่นำมากั้นแสงนะคะ ค่ะ เราไปดูกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ลักษณะการมองเห็นต่างกันอย่างไร เมื่อมีวัตถุมากั้นแสงนะคะ เรามาดูจุดประสงค์กันนะคะ จุดประสงค์ก็คือสังเกตและบอกความชัดเจนในการมองเห็นแสงไฟฉาย เมื่อมองผ่านวัตถุต่างๆนะคะ วันนี้เราจะใช้วัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ นักเรียน หนึ่ง ไฟฉายกระบอกเล็กนะคะ สอง กรรไกร สาม แผ่นไม้ สี่ ถุงพลาสติกมีหูหิ้ว ห้า กระดาษแข็งสี หก กระดาษไข เจ็ด แผ่นพลาสติกใส แปด กระจกใส เก้า กระจกเงา สิบ แว่นกันแดด และ สิบเอ็ด วัสดุ วัตถุอื่นๆนะคะ ตามความสนใจของเรานะคะนักเรียน นักเรียนคะ ลักษณะการมองเห็นแสงไฟฉายชัดเจนก็คือเราจะสังเกตได้จากการที่เรามองเห็นแสงไฟแบบไม่พร่ามัวสว่างชัดนะคะ การมองเห็นแสงไฟฉายไม่ชัดเจน เราจะสังเกตได้จากการมองเห็นแสงไฟฉายสลัว หรือมัว หรือเห็นขอบเบลอๆนะคะ และสาม การมองไม่เห็นแสงไฟฉายเลยนะคะ เราจะสังเกตแล้ว เราจะมองไม่เห็นอะไรผ่านวัตถุนั้นๆนะคะ เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะคะ นักเรียน คุณครูมีคลิปมาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับลักษณะการมองเห็นนะคะ เมื่อมีวัตถุมากั้นแสงนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้และช่วยกันตอบคำถามนะคะ นักเรียน ไปกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือแผ่นไม้นะคะ มีกระจกใส มีกระจกเงา แว่นกันแดด ถุงพลาสติกมีหูหิ้ว กระดาษแข็งสี กระดาษไข เราจะเปิดไฟฉายนะคะนักเรียนแล้วเราจะใช้วัตถุต่างๆที่เรานำมากั้นแสงไฟนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเราใช้แผ่นไม้กั้นแสงไฟแล้วเราจะไม่เห็นแสงไฟฉายเลยนะคะ เราไปดูวัตถุชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปก็คือกระจกใส เป็นไงคะนักเรียนเมื่อเราใช้กระจกใสกั้นแสงไฟเราจะเห็นแสงไฟฉายได้ชัดเจนนะคะ วัตถุชิ้นต่อไปก็คือกระจกเงานะคะ เราใช้กระจกเงากั้นแสงไฟฉายเราจะไม่เห็นแสงไฟฉายเลยนะคะ วัตถุชิ้นต่อไป แว่นกันแดดนะคะ เรามาดูกันนะคะ ค่ะ เมื่อเราใช้แว่นกันแดดกั้นแสงไฟฉายเราจะเห็นแสงไฟฉายชัดเจนนะคะ สังเกตทั้งสองข้างก็จะชัดเจนทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อไปเป็นถุงพลาสติกมีหูหิ้วนะคะ เมื่อนำมากั้นแสงไฟฉายเราจะเห็นแสงไฟฉายไม่ชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะ จะมีลักษณะเบลอๆ เห็นขอบวงรอบนอกนะคะ ต่อไปวัตถุต่อไปก็คือกระดาษแข็งสีนะคะ เมื่อมากั้นแสงไฟฉายจะทำให้เราไม่เห็นแสงไฟฉายนะคะ วัตถุชิ้นต่อไปก็คือกระดาษไขนะคะ เมื่อเรานำกระดาษไขมากั้นแสงไฟฉายทำให้เราเห็นแสงไฟฉายไม่ชัดเจนนะคะ จะเห็นแบบเบลอๆนะคะ ต่อไปแผ่นพลาสติกใสเมื่อเราไปกั้นแสงไฟฉายแล้ว การมองเห็นแสงไฟฉายจะชัดเจนนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ เราดูคลิปวิดีโอไปแล้ว นักเรียนพอจะสรุปได้ไหมคะว่าวัตถุชนิดใดที่มากั้นแสงไฟฉายแล้วทำให้เห็นแสงชัดเจน และ เรามาร่วมกันอภิปรายผลการทำกิจกรรมนะคะ ผลการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่ที่คุณครูนำมาฝากนะคะ เมื่อมองผ่านวัสดุใดแล้วเห็นแสงไฟฉายไม่ชัดเจนคะนักเรียน ติ๊กตอก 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 จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า วัตถุชนิดใดที่มากั้นแสงไฟฉายแล้วทำให้เราเห็นแสงไฟฉายไม่ชัดเจนคะ ค่ะ วัตถุสิ่งนั้นก็คือถุงพลาสติกมีหูหิ้วกับกระดาษไขนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูคำถามต่อไปนะคะ คำถามต่อไปก็คือ เมื่อมองผ่านวัตถุใด แล้วเห็นแสงไฟฉายชัดเจน ติ๊กตอก ติ๊กตอก จำได้ไหมคะ ค่ะ วัตถุสิ่งนั้นก็คือแผ่นพลาสติกใสนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วมีอย่างอื่นไหมคะ ก็จะมีแว่นกันแดดด้วยนะคะนักเรียน คำถามข้อต่อไปก็คือ เมื่อมองผ่านวัตถุใด แล้วไม่เห็นแสงไฟฉายเลย เอ๊ะ วัตถุนั้นคือสิ่งใดคะ เราไปดูคำตอบกันนะคะนักเรียน วัตถุนั้นก็คือกระดาษแข็งสีนั่นเองค่ะ และมีสิ่งใดอีกไหมคะ มีวัตถุชนิดใดอีกไหมคะ ก็จะมีแผ่นไม้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นไงคะนักเรียน จากกิจกรรมวันนี้ที่คุณครูนำมาฝาก นักเรียนคงได้รับความรู้นะคะ เราจะได้รู้ว่าวัตถุใดที่นำไปกั้นแสงแล้วทำให้เรามองไม่เห็นแสง วัตถุใดนำไปกั้นแสงแล้วเราจะเห็นแสงไม่ชัด และวัตถุใดที่เราไปกั้นแสงแล้วทำให้เราเห็นแสงไฟชัดเจนนะคะ เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมในวันนี้กันนะคะนักเรียน สรุปผลการทำกิจกรรมวันนี้ก็คือ เมื่อเรามองแสงจากแหล่งกำเนิดแสงโดยการมองผ่านวัตถุต่างๆ ที่นำมากั้นแสงนะคะ เราจะมองเห็นแสงจากแหล่งกำเนิดแสงได้แตกต่างกันนะคะ วันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ แล้วเรามาพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูสวัสดีค่ะ